สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อัปเดตข่าวสารเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกันต่อ ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้น รอเพียงทางรัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาในช่วงของวันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้ แล้วก็จะนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับ เป็นที่ประชุมในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน แล้วก็จะมีการอนุมัติพิจารณาแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในลำดับถัดไปนั่นเองนะ ก็คาดการเอาไว้นะครับ ตามที่รัฐบาลได้คาดไว้ก็น่าจะประมาณช่วงของวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็รอติดตามความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเร็วกว่าหรืออาจจะช้ากว่าวันที่ ยี่สิบ กันยายนก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงของวันที่ ยี่สิบ กันยายนก็เป็นไปได้ ซึ่งนะครับต้องรอความชัดเจนในเรื่องของการแถลงเกี่ยวกับนโยบายนะครับให้ทางด้านรัฐสภาได้รับทราบในช่วงของวันที่ สิบสอง สิบสาม แล้วก็ในเรื่องของประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะ ทีนี้นะครับตามที่ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ รองนายกรัฐมนตรีได้อัปเดตความคืบหน้าการแจกเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งกำหนดเอาไว้ภายหลังจากการแถลงนโยบายรัฐบาล แล้วจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเพื่อขออนุมัติ ทีนี้นะครับก็จะมีการแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคุณผู้ชมกลุ่มแรกเนี่ยจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ในส่วนของการแจกเงินเนี่ยน่าจะเป็นการแจกเงินแบบเงินสด ห้าพัน แล้วก็น่าจะมีการเติมวอลเล็ตอีก ห้าพัน นะครับ ซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่าคาดการไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้น รวมถึงนะครับมีหลักเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการนำเงินไปใช้จ่ายนะซึ่งนะครับ ในส่วนของการขออนุมัติเนี่ยนะครับเร่งจ่ายเงินออกมากระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินงบประมาณก้อนแรกนะครับจำนวน หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท จะจ่ายเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีโดยตรงให้กับผู้มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้พิการจำนวนกว่า สิบสี่ ล้านคนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้พิการเนี่ยนะครับได้แน่นอนเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดนะโอนเข้าแน่ๆนะครับผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยรอรับการโอนเงินนะครับทีนี้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะมีการแจกเงินให้เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ได้รับเงินแบ่งเป็นสองรอบนะสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปนั่นเองที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนั่นเองนะครับซึ่งรอบแรกเนี่ยหากระบบเสร็จไม่ทันจะได้รับเงินสดนะครับภายในสิ้นปีนี้ก่อน ห้าพัน บาทคุณผู้ชม ทีนี้นะครับหากเสร็จทันเนี่ยจะได้เป็น เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแล้วก็อีกส่วนที่เหลืออีก ห้าพัน บาทจะจ่ายให้ในปีหน้าโดยตั้งใจจะทำเป็นดิจิตอลวอลเล็ตอ่าอาจจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ตทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าแบ่งแจกเป็นสองรอบหรืออาจจะเป็นเงินสด รอบนึงแล้วก็อาจจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ตอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่คือรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับคือกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียน ผ่านแอปทางรัฐนะครับก็คือเขาจะมีการพิจารณานะครับแล้วก็มีกรอบดำเนินโครงการแบบนี้แต่ว่าแน่ๆเนี่ยนะครับกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย แล้วก็ผู้พิการเนี่ยนะครับแน่นอนว่าได้รับเงินสดนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะครับตามที่ทางรัฐบาลได้ตั้งเอาไว้นั่นเอง ทีนี้ครับ สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใช้จ่ายอะไรได้บ้างซึ่งในส่วนของโครงการนี้นะครับคุณผู้ชมตามที่มีในส่วนของหลักเกณฑ์เดิมเนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดในการใช้นะแต่ว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเป็นโครงการที่สำคัญเป็นเรื่องธงของรัฐบาลขอยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าต่ออย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับเมื่อให้เป็นเงินสดการใช้เงินการซื้อของเนี่ยซึ่งได้ปรับมาเป็นเงินสดแล้วนะครับทั้งหมดแก่กลุ่มเปราะบาง สิบสี่ ล้านคนจะใช้ที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับไม่ต้องมีสินค้าต้องห้ามครับคุณและความโชคดีของกลุ่มแรกที่เป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะคุณผู้ชมคือสามารถใช้ได้ในทุกพื้นที่ครับไม่ต้องลงทะเบียนด้วยนะแล้วก็สามารถใช้ได้ไม่จำกัดว่าจะอยู่อำเภอจังหวัดใดก็ตามนะครับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ทั้งหมดชำระรายการหนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโดยสารก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับเพื่อตอบโจทย์ให้เงินเข้าไปหมุนในระบบกระตุ้นเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับถือว่ากลุ่มแรกคือกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการเนี่ยค่อนข้างโชคดีมากๆเลยนะครับได้เงินสดแล้วไม่หนำซ้ำนี่ยังสามารถนำไปซื้อของได้นะครับไม่จำกัดด้วยนะและที่สำคัญใช้จ่ายนะครับไม่จำกัดพื้นที่ด้วยที่ไหนก็ได้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับในส่วนของ การปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับในบางจุดนั่นเองนะก็คือกลุ่มแรกนะครับทีนี้ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับก็รออัปเดตรายละเอียดความคืบหน้าอีกครั้งนะครับในเรื่องของการดำเนินการซึ่งแอดมินก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งก็ไม่แน่ใจว่าจะให้ทำแบบกลุ่มแรกเลยหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าในส่วนของกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะต้องมาดูในเรื่องของการตรวจสอบนะครับคุณสมบัติด้วยนะเพราะว่ากลุ่มที่สองค่อนข้างที่จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติหลายอย่างนะครับตามที่รัฐได้กำหนดเอาไว้ส่วนกลุ่มแรกเนี่ย คือกลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับตามที่รัฐพิจารณาช่วยเหลือแบบให้ความสำคัญอยู่แล้วนั่นเองครับนี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมมาติดตามกันได้ใหม่ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร